ตำรวจนะครับโดยเฉพาะการทำงานในในระดับพื้นที่เนี่ยเป็นการทำงานที่หนักนะครับเราไปมีหน้าที่ในการรักษากฎหมายรักษาความสงบเรียบร้อยของประชาชนตลอดจนเราต้องมีหน้าที่บำบัดทุกข์บำรุงสุขนะครับอะไรที่ทำให้พี่น้องได้คลายทุกข์ได้ต้องพยายามทำอย่างทันท่วงทีแล้วก็ทำอย่างรวดเร็วเป็นภารกิจที่ค่อนข้างสำคัญนะครับฉะนั้นท่านต้องมีความภูมิใจนะครับที่ท่านได้มีภารกิจนี้นะครับภูมิใจในชีพตัวเองนะครับถึงแม้ว่าในสังคมโลกโซเชียลก็ดีเนี่ยตำรวจอาจจะถูกตำหนิหรืออะไรมากมายท่านก็ต้องเข้าใจนะครับในบางทีการทำงานต่างๆเนี่ยเมื่อเราใกล้ชิดประชาชนมากเนี่ยบางทีคนก็จะไม่เข้าใจในการทำงานอาจจะหรือกลุ่มตำรวจที่ทำไม่ดีนะครับก็ทำให้ภาพรวมเสียหายท่านก็ต้องเข้าใจนะครับว่า ทุกครั้งที่มีการติติงหรือตำหนิอะไรในโลกโซเชียลท่านก็อย่าไปเอามา คิดเป็นในในแง่ของการที่ น้อยใจต่างๆอยากให้เน้นการทำงานในระดับพื้นที่ท่านอยู่พื้นที่ไหน ท่านไปพูดคุยประชาชนไปทำความเข้าใจ ไปทำความต้องการของประชาชนในพื้นที่เพื่อให้ประชาชนในพื้นที่เกิดความรักและศรัทธาในตัวท่านนะครับผมว่าเพียงพอแล้วนะครับว่าเมื่อทุกพื้นที่มีความเชื่อมั่นรักหรือศรัทธาตำรวจผมเชื่อว่าในภาพรวมตำรวจก็จะดีขึ้นเองนะครับก็อยากจะฝากให้ตำรวจนะครับได้ช่วยกันทำงานให้ประชาชนในพื้นที่เกิดความรักความศรัทธาในอาชีพตำรวจของเรา สำหรับประชาชนก็อยากจะฝากว่าตำรวจนะครับก็ทำงานให้กับท่านนะครับท่านมีอะไรท่านก็สามารถแนะนำเสนอแนะได้นะครับเราก็พยายามจะปรับปรุงตัว ทำงานให้เกิดให้ถูกใจพี่น้องประชาชนมากยิ่งขึ้น